เจอแจกจบ
อ่า
สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องในเชิงนโยบายที่จะให้บริการสำหรับผู้ที่ติดโควิด
ครับ
นะครับ มาดูกันทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็มาเปิดเผยถึงการบริการเพิ่มเติมสำหรับผู้ติดเชื้อโควิดแบบผู้ป่วยนอก ซึ่งจริงๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นมาตรการเสริมสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการอ่ะเพราะว่าโอไมครอนส่วนใหญ่อาการก็คือจะน้อย
80-90% เนี่ย
อะไรประมาณนั้น
ถือว่าอยู่ในกลุ่มสีเขียว
ใช่ใช่ใช่
อาการน้อยหรือไม่มีอาการ
นะครับ แล้วก็ไม่มีภาวะเสี่ยงสมัครใจที่จะรักษาที่บ้านแล้วก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่จะเลือกHome
ครับ อืม
Isolation
ครับ
นะฮะหรือว่าจะเลือกที่เป็น C Isolation อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้จะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ
อืม
โดยแพทย์เนี่ยจะพิจารณาจ่ายยาตามอาการ 3 สูตรด้วยกัน
อืม
นะครับ ที่แพทย์จะจ่าย
ครับ
1 คือยา
ฟาวิ
ฟา
พิลาเวีย
วิพิราเวีย
ครับ
2 ฟ้าทลายโจร
ครับ
3 ยาตามอาการต่างๆนะครับพวกลดไข้นะครับ
อืม อืม
แก้ไอลดน้ำมูกเจ็บคอ
ครับ
และจะมีการติดตามอาการเนี่ย 48 ชั่วโมง
คือถ้าเป็นปั๊บเนี่ยคุณติดต่อหมอแล้วเดี๋ยวเขาจะวิเคราะห์อาการคุณแล้วจะดูว่าควรจะจ่ายยาอะไรคุณ
ครับ ใช่ ใช่ครับ เนี่ยแล้วตรงนี้ครับเขาบอกว่ายังไงก็ต้องปฏิบัติ ตามข้อแนะนำของแพทย์ด้วย ถ้าเกิดมีการประสานงานกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
โดยที่มีการทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้ผลดีนะครับ นั่นก็คือที่เชียงใหม่และภูเก็ต
ครับ
นะครับ ก็ต้องทำกันต่อไป เพราะถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับสถานบริการทางการแพทย์
ครับ
หรือว่าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เพราะว่าอาการมันไม่หนักมากไง
ครับก็คือก็ต้องกันพื้นที่ในโรงพยาบาล
แต่ ครับ ใช่
สำหรับผู้ที่มีอาการมาก
จริงๆหนักจริง
จริงๆนะครับท่านที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยเนี่ย
ๆครับ
ก็ขอความ ร่วมมือกันเนาะก็
อาๆๆใช่ๆครับ
รักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ว่าทางคุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะก็จะมีการให้ยาท่านแล้วก็ติดตามประเมินอาการอย่างใกล้ชิด
อืม ใช่ แล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าคือจะได้ทุกเคสนะบางทีเขาก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยว่าท่านอยู่ยังไงอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับ สภาพแวดล้อมในบ้าน
ใช่ๆถูกต้อง
มันสามารถแยก ได้ไหม
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่